ในที่สุดก็เปิดโผแล้วสำหรับนักแสดงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ F4 Thailand ซีรีส์เรื่องดังตลอดกาลที่ประสบความสำเร็จที่สุดทั่วทั้งเอเชียต่อเนื่องยาวนานออกมาให้ได้ชมกัน ด้านนักแสดงนำทีมโดยสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์ วินเมธวิน นานิ-หิรัญกฤษฎิ์ ช่างคำ ดิวจิรวัฒน์ที่จะมารับบทเป็น F4 Thailand และนางเอกน้องใหม่ ตูต้นตะวันตันติเวชกุล สร้างความฮือฮาไปแบบสุดๆโดยผ่านฝีมือการกำกับของโอปัฏฐาผู้กำกับมือดีจากบริษัทภาพดีทวีสุขจำกัด ซึ่งฝากผลงานไว้มากมายการันตีคุณภาพเต็มร้อยอย่างแน่นอน สามารถติดตามชมซีรีส์ F4 Thailand ซึ่งจะมีกำหนดออกอากาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด